สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งวันนี้ก็จะมา reaction ตำนานยุทธภูตถังซานนะผมใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดหรือตอนที่หกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ถังซานสามารถดูดซับวิญญาณหมื่นปีอะไรได้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนอาจารย์ใหญ่กับ อ่ารองผอเขาจะ นั่นแหละเออบอกบอกว่ายังไงเขาเรียกว่าทำความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคซึ่งก็ดี <laughs> โอเคครับซึ่ง ตอนนี้จะเป็นยังไงครับต้องติดตามรับชมกันเนาะโอเคครับจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่หกสิบเจ็ด
โอเคกลับมาทุกคนแล้วเนาะ
อ๋อเสี่ยวซาน ทักษะที่สี่ของเจ้าคืออะไรให้พวกข้าดูหน่อยสิ
อ่า
ไม่มีอะไรคล้ายๆกับทักษะปีศาจแมงมุมใต้ดินที่เห็นเมื่อวานแค่ต่างกันนิดหน่อย
เฮ้ยกักว่ะ
เจ้าอยากดูจริงเหรอ
แน่นอนเจ้าเป็นคนแรกในกลุ่มที่มีวงแหวนหมื่นปีขอดูหน่อยเร็วเข้า
เออ
เออ
โอ้ เฮ้ยย่างเงินคามเปลี่ยนสีเลยปะ โอ้
เฮ้ยไอ้ยักษ์
โห
ย่าเงินครามเปลี่ยนเป็นสีดำงั้นเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอะ
ดำแดงอ่ะสีโคตรเท่อ่ะ
ตอนปล่อยออกมาไม่มีความผันแปรของลมปราณใดๆ
นี่คือทักษะที่สี่ของข้า ซึ่งเกิดจากทักษะกรงขังใยแมงมุม
โอ้เอ้ยเฮ้ย
อ๋อ
และกรงขังนี้
โอ้
ข้าสร้างขึ้นจากหญ้าเงินครามเพราะงั้นจึงเรียกมันว่ากรงขังหญ้าเงินคราม
กงขำเอ้ยกงขำไม่ว่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้อ๋อเออ
กงขัง ย่างเงินขัง แข็งแรงอยู่นะ
เฮ้ย
เอ้ยลองของเหรอ
เอ้า
ก่อนจะต่อยแตกมันต้องใช้เวลาชาร์จนานอยู่นะ
ดูดูแล้วก็ธรรมดา ไม่เหนียวทนทานเท่าโซ่ตรวนใยแมงมุมเออ
เดี๋ยว เย่ออกมาแล้ว
พี่ซาน ทักษะวิญญาณหมื่นปีได้เท่านี้เหรอ
งั้นเหรอ
เฮ้ย อุ้ยจับแม่งจับอาจารย์โชว์เลยว่ะ
ทักษะการควบคุมแบบกลุ่มเป็นทักษะของวิญญาจารย์สายควบคุมระดับห้าสิบขึ้นไป
อ๋อ
นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
กรงขังยากเงินครามเพียงอันเดียวอาจไม่เท่าไหร่
คือทักษะที่สามอ่ะมันคือจับได้แค่คนต่อคนอ่ะ
แต่ว่า
แต่อันนี้แม่งหลายคนอ่ะ
จะทำลายกรงขังต้องใช้เวลาในช่วงเวลานั้นก็เพียงพอให้ทีมสายควบคุมทำอะไรได้หลายอย่าง
ใช่ใช่มันต้องใช้เวลา ใช่
พี่ซาน
คือจับปุ๊บแม่งวิ่งเข้าไปชาร์จต่ออะไรเงี้ยได้เลย
ทักษะนี้ของเจ้าจะเข้ากันกับข้าไหม
เข้าแน่นอน
เข้าดิ
กรงขังหญ้าเงินครามใช้ชิงลงมือก่อนส่วนเสียงคำรามพญาหงส์ใช้สกัดคู่ต่อสู้ทีหลังขอแค่ใช้มันได้อย่างชำนาญจะแสดงการโจมตีขั้นสูงสุดของพวกเราออกมาได้แน่นอน
นั่นแหละ คิดเลย
ข้ากำลังคิดว่าภารกิจคว้าอันดับหนึ่งของพวกเรามันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้แข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ
น้อยๆหน่อยนี่เจ้าคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งหรือกำลังคุยโวตัวเองกันแน่
แหมเออหลงข้าเพิ่งจะช่วยให้เจ้าสมหวังไปแท้ๆเสียแรงที่เป็นพี่ชายที่แสนดี
<laughs> พี่ชายที่แสนดีจริงๆคนนี้ โอ้ยเนี่ยโอ้
ซบกันซะละ เดี๋ยวพวกเราจะกลับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กันแล้ว
โอเค
ระยะเวลาจากวันนี้เหลือเวลาอีกห้าวันก่อนการประลองรอบคัดเลือกโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง
อีกห้าวันเองเหรอ
ทุกคนกลับไปพักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้เช้าให้มารวมตัวกันที่ป่าหลังตึกเรียน
โอเค
ได้ยินทุกคนนะ
ถ้าตามแรงกิ้งตอนนี้ถังซานน่าจะอันดับหนึ่งความเก่งเนาะที่สองไม่พิษใต้ก็มาหงจิ้นอ่ะ
เขาชอบมากเลยอะ ฮะ
หืมฮะ
ด้วย
ทำไมอาจารย์ใหญ่ยังไม่มา
กำลังเพลินเลย
เอ๊ะ นี่
โอ้
ไปไหนกันหมดเนี่ย
แม่งเอ้ย ทิ้งไว้คนเดียว อะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้สี่คนนั้นใครวะ อ๋อ
เออ เออเออ
เห็นหน้าคุ้นๆหนึ่งคนอยู่ในกลุ่มสี่คนอะ
เออ เออ นี่
สี่คนนี้เป็นทีมสำรองของพวกเจ้า พวกเจ้า
โอเค
แนะนำตัวกันหน่อยสิ
อัคราจารย์สายโจมตีระดับสามสิบห้า หวงหยวน
อ๋อสามสิบห้า
อัคราจารย์สายโจมตีว่องไวระดับสามสิบห้าจิงหลิง
โอ้เสียงมึงหล่อจังวะ
อัคราจารย์สายฟื้นฟูรักษาระดับสามสิบห้าเจี้ยงจู
โอเคสามสิบห้า อันนี้สามสิบแปดป่ะจำไม่ผิดอ่ะ
เออ ส่วนข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วล่ะทุกคนรู้จักหมดแล้วมีวีรกรรมแล้ว
เออคุณหน้าเนี่ย <laughs>
โจทย์เก่า
ทั้งสี่เออหลงบ่มเพาะมาอย่างยากลำบากและเหลืออยู่ในโรงเรียน ถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันครั้งใหญ่ความสามารถของพวกเขาคงจบการศึกษาไปนานแล้ว
อืม
แล้ว การประสานงานกับสมาชิกสำรองจำเป็นต้องฝึกให้คุ้นเคยมากกว่านี้ไหมครับ
นี่เป็นการเสริมกำลังในการต่อสู้ที่จำเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่นี้น่ากลัวกว่าที่พวกเจ้าคิดเอาไว้เยอะ
ครับผม
สมาชิกแค่เจ็ดคนเรื่องพละกำลังหรือการผสานทักษะล้วนยากจะรับมือกับตารางแข่งขันที่อัดแน่นและมากด้วยคู่ต่อสู้
อ๋อ
ทุกคนนั่งลงก่อน
ครับผม ให้ยืนสนานเลย
อีกไม่กี่วันการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้ข้าจะบอกกฎระเบียบให้ฟัง
โอ้ยเฮ้ยง่วงทำไมมันง่วงจังวะ
อย่าได้ละเลยเชียว กฎระเบียบเป็นข้อจำกัดบางทีได้เปรียบนำมาใช้ได้
ฮะ โอ
โอ้
้
มึงเล็งเขาไว้เหรอ
ว้า
ฮะ
วเออ เออคืออืมอืม
โอ้
การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงจัดขึ้นโดยราชวงศ์จักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวเป็นงานประลองยิ่งใหญ่ที่สุดได้รับการสนับสนุนโดยสำนักวิญญาณยุทธ
โอเค
ความสามารถของผู้เข้าแข่งขันเป็นรองเพียงพวกหัวกะทิเท่านั้น
โอ้
กฎการแข่งขันสมาชิกที่โรงเรียนส่งเข้าร่วม อายุต้องไม่เกินยี่สิบห้า แต่ละรอบมีสมาชิกเจ็ดคนในระหว่างการแข่งขันไม่อนุญาตให้มีกรณีล้มตายเกิดขึ้น
โอ้ ถังซานยังสิบสี่สิบห้าเลย โอเค
อาจารย์ใหญ่
ถือว่า safe อยู่
ตอนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยเหมาะนะครับ ทักษะไม่มีตาถ้าพลาดตายขึ้นมาจะทำยังไง
ที่เจ้าพูดถึงจะไม่ผิด
จริงจริง
แต่ว่าเจ้าต้องเข้าใจจุดประสงค์ที่สองจักรวรรดิจัดการประลองนี้ขึ้น เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีพรสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย
อืมอืม เข้าใจเข้าใจ
อีกอย่างในระหว่างการแข่งขันห้ามใช้ยาหรืออาหารใดๆที่ไม่ได้ถูกทำขึ้นโดยวิญญาจารย์สายอาหารหรือสายฟื้นฟู
โอเคอันนี้เข้าใจเข้าใจ
และไม่สามารถใช้อาวุธใดๆนอกเหนือจากวิญญาณยุทธ
ถังซานโดนจำกัดความสามารถ
นี่ รับก็ใช้ไม่ได้นะสิ
กฎพวกนี้พวกเจ้าจะต้องจำเอาไว้ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันทันที
อืม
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 ถ้าแค่นี้ก็จำได้อยู่
ข้าจะเริ่มพูดเรื่องระบบการแข่งขัน
อ๋ออ๋อ
โอเค
หินกลมสองก้อนนี้แทนสองจักรวรรดิใหญ่
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้คือสำนักวิญญาณยุทธ
หุยอันนี้ไงร่างทรง
ทุกๆทีมแบ่งออกเป็นทีมหลักและทีมรองทีมหลักคือราชวงศ์จากทั้งสองจักรวรรดิ ซึ่งจะเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศโดยตรง
อ๋อ
โอ้
ส่วนทีมรองจะเข้าแข่งขันรอบคัดเลือกพร้อมกับโรงเรียนอื่นๆ
อ๋อ
จักรวรรดิเทียนโตมีเขตการคัดเลือกอยู่ทั้งหมดหกเขต มีทีมมากกว่าร้อยทีม
โอ้
คัดเหลือเพียงสิบห้าทีมเท่านั้น เพราะเขตเมืองเทียนโตมีโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงหลายแห่ง
คัดสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้เนาะ
จึงจะมีทีมผ่านเข้ารอบไปได้ห้าทีมระบบการคัดเลือกกับแข่งขันจัดอันดับนั้นไม่เหมือนกัน การแข่งขันรอบคัดเลือกนั้นจะแข่งขันแบบทีม
โอ้
ส่วนแบบจัดอันดับจะส่งนักเรียนเจ็ดคนเข้าร่วมโดยสู้ทีละคน
อ๋อ
และสามสิบสามทีมในรอบชิงชนะเลิศจะใช้วิธีจับสลากเพื่อคัดออกเออท่านอาจารย์ใหญ่ทีมที่เข้ารอบแล้วมีสองทีมรอบจัดอันดับมีสามสิบทีมควรจะเป็นสามสิบสองทีมสิครับ สามสิบสามทีมมาจากไหนกันน่ะอ๋อ ข้าลืมบอกไป ความจริงทีมที่ผ่านไปรอรอบชิงมีอยู่สามทีมทีมที่สามสำนักวิญญาณยุทธส่งเข้าร่วม ซึ่งพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าทีมหวงโต้แน่นอน
อ๋อ
รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบคัดออก
ครับผม
รอบที่หนึ่งทีมหลักทั้งสามไม่ต้องเข้าร่วมรอบที่สองทีมที่อยู่สองอันดับแรกของการแข่งขันจัดอันดับไม่ต้องเข้าร่วม
งง
รอบที่สามทีมที่อยู่สองอันดับแรกไม่ต้องเข้าร่วมเหมือนเดิม
<laughs> โคตรงงเลย
หลังจากผ่านรอบที่สามไปจะเป็นการแข่งขันของหกทีมรอบที่สี่ทั้งหกทีมจะจับสลากเพื่อพบคู่ต่อสู้ สามทีมที่ผ่านเข้ารอบมาจำเป็นต้องแข่งขันกันแบบทีมและตัวต่อตัว
โอเคโอเค
ขอแค่ชนะทุกสนามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สำคัญ
อ่า
ในรอบคัดเลือก
เอาง่ายชนะให้หมดจบ
พวกเจ้าจะขึ้นประลองได้เพียงสามคนเท่านั้นหลงหลงขึ้นประลองไม่ได้เพราะว่าข้าจะฝึกพิเศษให้กับนาง
อ๋อ
ขึ้นประลองได้แค่สามคน
ถ้าแสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเร็วเส้นทางข้างหลังจะยากลำบากยิ่งขึ้น
ข้าเข้าใจแล้วครับอาจารย์
ถ้างั้นแผนการต่อสู้จะรับผิดชอบแล้วกัน
เขาเป็นสายควบคุมอะเนาะ
ไม่หลงกับหงหยวนเป็นสายโจมตีขนาดด้านพละกำลังเป็นแนวหน้าที่มั่นคงและแข็งแกร่งได้ จิงหลิงเป็นสายโจมตีว่องไวโดยเฉพาะวิญญาณยุทธโครงกระดูกของเขาสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้โดยไม่ทันตั้งตัว
อ๋อ
ส่วนคาถาฟื้นฟูของเจี้ยงจูแม้จะไม่เท่ากับของอ้าวซือขากับหลงหลงก็นับว่าเป็นอันดับต้นๆในสายช่วยเหลือ
อืมเข้าใจเข้าใจ
อืม แม้พวกเขาสี่คนจะยังไม่ถึงระดับสี่สิบ แต่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเพื่อซ่อนพลังแท้จริง สมแล้วที่อาจารย์ใหญ่เป็นคนเลือกเอง ถ้างั้นพรุ่งนี้จะส่งใครไปล่ะ
เจ้าข้าเสี่ยวอู
เอาตัวท็อปๆไปเลยนะ
เราสัตว์ประหลาดน้อย
อืมฮะ
เพื่อการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงครั้งนี้ผอ.คนนี้จึงได้ออกแบบเครื่องแบบใหม่สุดเจ๋งมาให้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
เฮ้ย อย่าบอกนะเป็นไอชุดเขียวๆอ่ะ
อ่า โหมันคงไม่ใช่ชุดอย่างคราวที่แล้วหรอกนะ
พวกเราจะคว้าชัยชนะ ไม่ใช่แค่ความสามารถแข็งแกร่งแต่เสื้อผ้าก็ต้องดีที่สุดด้วย
เออหรือว่า
ครับผม
ว่า
เปิดดูสิ
ใช่จำได้ว่ามีชุดเขียวๆอย่างเงี้ย โอ้ย ชุดนี้จริงดิ
น่าเกลียดกว่าครั้งนั้นซะอีกอะ
เฮ้ยก็ไม่ดูไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นที่จริงอะ
เป็นยังไงสวยใช่ไหมล่ะ
เครื่องแบบขี้เหร่ขนาดนี้เหมือนกับเหมือนกับ รสนิยมท่านผอเป็นยังไงกันแน่
แถมยังมีป้ายโฆษณาอีก
โอ้
ไม่น่าชะมัดเลย
โอ้ยเครื่อง
เออมันคือเพื่องบประมาณของโรงเรียนเราน่ะนะคือว่าข้ามีธุระต้องจัดการพวกเจ้าลองใส่ดูหน่อยแล้วกันไปละ
แต่ว่า
พี่ซานข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้
แม่ง โยนพาราเฉยเลย
ท่านอาจารย์
ถือเป็นการฝึกจิตวิทยาของพวกเจ้าก็แล้วกันนะ
<laughs> อาจารย์โยนอะ โอ้
ไปไปไป
เท่
ดูนั่นเร็วเข้า
นี่ช้าหน่อย
ดอกไม้ค่ะดอกไม้ดอกไม้สวยๆ
ไปไปไป ไปไปไป
ก็ขอดอกหนึ่งจ้า ไปด้วยไปด้วย
โอ้โหแม่งเอาไปเยอะเลย ดอกนี่มันมีดีอะไรเหรอทำไมถึงซื้อกัน
จริงๆเลยนะ
ตาไปหมด
ว้าว คนเยอะมากเลย
เออคือ แบบไม่กล้า
ฮะ
ใส่เครื่องแบบบอก
อ๋อ เฮ้ยเออ เออ ไม่มั่นใจเลย
หลบในเสาอ่ะ
นั่นมันโรงเรียนอะไรอ่ะนี่พวกเขาเพิ่งมาจากหลังเขาหรือไง ด้านหลังยังได้รับโฆษณาด้วยมีทุกแบบ
โอ้ ดูถูกไม่ได้นะ
พวกเขาเป็นวิญญาจารย์นะแต่ว่าเจ้าดูนั่นในกลุ่มมีเจ้าอ้วนอยู่
อ้าว โอ้โหแม่ง
เออก็มาไหนๆก็ทำมาแล้วอะเนาะ
เดี๋ยวก็ทำแล้วจำเป็นต้องใส่อะ
แวบอายชุดมาก ไม่มีใครแวบแวบแวบ เจ้า ทางสะดวก
มันเลเวลนั้นเลยเหรอ
ต้องหลบต้องหลบสายตาผู้คน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นอกเป็นนอก
ชุดอะไรก็ไม่รู้
ข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้แล้ว
เขียวมาก
ทำลายภาพลักษณ์วีรบุรุษของข้าหมด
มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นถ้าถ้ามองในความเป็นจริงอ่ะ เขาก็บิ้วให้มันดูแย่เฉย
น่าเกลียดสุด
เห็นด้วยเลย
แต่มองหลักตามความเป็นจริงดิแม่งมันก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้แย่นะก็เฉยๆอ่ะ
ตาคนขนาดนี้ โอ้ยเอ้ยเออแหมฮึกเหิมกันหน่อยสิพวกเราต้องได้ที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งงั้นเหรอ พวกคังคก
อ้าว
ที่จะคว้าที่หนึ่งเนี่ยนะ
อ้าวไอไอเสื้อแดงนี่ว่ะไอนัก
คังคก
นักเรียนชอบหาเรื่อง
มีทีมไหนใส่ชุดเขียวอัปลักษณ์อีกแล้ว
ตอกย้ำจริงๆเลย ข้าจะให้พวกเจ้ารู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคังคก
ใจเย็นใจเย็น
พวกลูกหมาสีขาวจากไหนกันนี่
ว่าใครเป็นหมา
เดี๋ยวจำโจทย์เก่าได้ไหม
โจทย์เก่านี่
โรงเรียนชางฮุยไม่ใช่เหรอทำไมยังกล้ามาหาเรื่องอีกอะ
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
อ๋อ
ใคร เอาใครวะแล้วก็ตัดจบไปเฉยเลย โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นการแบบเออเหมือนอธิบายแผนการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์ โชว์ skill ของถังซานนี่มันเป็นแบบการจับกุมหมู่เนาะ ซึ่งถ้าเอาตรงๆอ่ะมัน มันอาจจะไม่แข็งแรงเท่า skill สามนะแต่แต่ที่ดูแต่มันอาจจะแบบ จับคนได้หมู่มากมันก็ต้องดีกว่าเนาะสมมติ skill สามถังซานคือแบบแม่งปล่อยไปแล้วคือจับกุมได้คนคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ ยังไงแล้วก็ถ้าเป็น skill ซิสี่เนี่ยคือไม่สามารถจับกลุ่ม ได้ทั้งหมดอ่ะเออแบบมันเป็น skill วงกว้างเอาง่ายๆเออ นั่นแหละซึ่งอย่างที่พี่ใต้ต่อยมันมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเวอร์ถึงขั้นที่ต่อยไม่ต่อยไม่ออกนะ มันต่อยออกแต่มันต้องชาร์จพลังเห็นพี่ใต้ต่อยไหม รอบแรกต่อยปุ๊บอ้าวลอยแล้วรอบสองต้องชาร์จพลังประมาณสองสามวิก็จะต่อย ซึ่งเวลาประมาณสามสี่วิเนี่ยถ้าเอาตรงๆถ้าสู้จริงๆอะแม่งถังซานมันมันวิ่งชาร์จไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วถูกไหมล่ะ จับปุ๊บแม่งให้หมาของจิ้นเผาต่อเลยเนี่ย <laughs> เออโคตรโหดนึกภาพดู นั่นแหละผมว่ามันมันมันดีอยู่ดีอยู่ไม่ได้ไม่ได้ skill ที่เรียกว่าโกงเวอร์นะส่วนตัวนะมันก็ไม่ได้เรียกว่ากากด้วยเรียกว่าดีอ่ะมันมันเข้ากับถังซานอ่ะอะ ว่าถังซานมันมันต่อให้ไม่มีคนอื่นช่วยมันก็เก่งอยู่แล้วแม่งเดี๋ยวเอาปืนจับยิงใส่ก็จบแล้ว <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย